คุณครูแอนไปรอรับสมัครน้องๆที่จะมาเป็นอนุบาลหนึ่งเห็นไหมเห็นครูแอนไหมอยู่ไม่ได้อยู่ที่ห้องเรานะคะคุณครูแอนไปรอที่ห้องประชาสัมพันธ์ไปรอรับสมัครเด็กๆนะ อ่าวันนี้เรามาทักทายกันพร้อมกันนะคะเด็กๆสวัสดีคุณครูพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะคุณครู อ่าพร้อมกันสวัสดีเพื่อนๆพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
เพื่อน
ทำมือด้วยสวยลูกทำมือด้วยสวยถอยหลังมาหน่อยได้
อ่า สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่พาเด็กๆมาเรียนพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
อ่ะ
คุณ
น่ารัก
สวัสดี
อืม
อ่าเรามาร้องเพลงทักทายกันด้วยสองเพลงของห้องเรียนของเรานะคะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสวัสดีคุณครูที่รัก หนูจะ
น้อง จากใจเรียน
ได้
เรียน
เขียน
ดัง
ยังเช้าก็มา
คง
ลองเรียน
ยัง
ยังเช้าก็มาลอง
โรงเรียน
รู้จักภาพเพียรขยันเรียนเอ่ย
จะ เรียน เรียน สวัสดีวันนี้พบกัน
พบกัน
สุขใจพัน
ไหน
ได้พบ
ทำได้พบเธอ
เธอ กัน
โอลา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 โอลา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 
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เฮ้วันนี้เพื่อนหายไปไหนนะ วันนี้ กิจกรรมของเรามีสองกิจกรรมก็คือเสริมประสบการณ์แล้วก็วาดภาพด้วยสีเทียนนะคะตอนเช้าชั่วโมงแรกเด็กๆเรียนกับคุณครูพลอยก่อนเราเรียนหน่วยอะไรนะเด็กๆที่ครูพลอยสอนเมื่อวาน หน่วยอะไรนะใครจำได้
รถ
แล้วแล้วมีเพลงน่ารักมาก
ฟ้องค่ะ เรื่องรถ
นะคะเดี๋ยวเด็กๆพบกับคุณครูพลอยต่อในกิจกรรม เสริมประสบการณ์โอเคค่ะ
เรื่องร้องค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครูอ้อสวัสดีค่ะเด็กๆในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อนนั่นเองเมื่อวานนะคะคุณครูพลอยก็ร้องเพลงโลกร้อนให้เด็กๆฟังเดี๋ยวคุณครูพลอยจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งสองสาม ร้อนร้อนร้อนโลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่าเพราะควันมีพิษที่เราไปจากรถยนต์และโรงงานอีกทั้งบ้านเรือนจะเปิดแอร์ตอนนี้โลกแย่แล้วเอ่ยเดี๋ยวคุณครูพลอยจะให้เด็กๆฝึกร้องเพลงด้วยนะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูพลอยขออนุญาตเปิดสไลด์ก่อนรอสักครู่นะคะ เพลงโลกร้อน เดี๋ยวคุณครูพลอยจะท่องให้เด็กๆฟังทีละท่อนนะคะ แล้วเด็กๆพูดตามนะคะ สักครู่นะคะ
ก็คือค่ะ
โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะเด็กๆพูดตามคุณครูพลอยเลยนะ ร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า
โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า
เพราะควันมีพิษที่เรา
เพราะควันมีพิษที่
ปล่อยจากรถยนต์
ปล่อยจากรถยนต์
และโรงงาน
และโรงงาน
อีกทั้งบ้านเรือน
และบ้านบ้านเรือน
ก็เปิดแอร์
ก็เปิดแอร์
ตอนนี้โลกแย่
ตอนนี้โลกแย่
แล้วเอ่ย
ตอนนี้โลกแย่
เยี่ยมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องกันนะคะ ร้อนร้อนร้อน โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า
โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า
เพราะควันมีพิษที่เรา
เพราะควันมีพิษที่เรา
ปล่อยจากรถยนต์และโรงงาน
ปล่อยจากรถยนต์และโรงงาน
อีกทั้งบ้านเรือนจะเปิดแอร์
เมื่อทางบ้านเรือนจะเปิดแอร์
ตอนนี้โลกแย่แล้วเอ่ย
โลกแย่แล้วเอ่ย
โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย เก่งมากๆเลยค่ะ เพลงที่เด็กๆฝึกร้องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีชื่อเพลงว่าโลกร้อนนั่นเอง อ่าในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับภาวะโลกร้อน เมื่อวานเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าภาวะโลกร้อนคืออะไร มันก็คือ ภาวะที่โลกของเรามีอุณหภูมิร้อน มีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น ไม่สามารถระบายความร้อนออกมาได้นั่นเอง ทีนี้เมื่อเกิดภาวะโลกร้อนแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะในวันนี้ อย่างแรกเลยคือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง อ่าสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเด็กๆเคยสังเกตไหมเอ่ยว่าเวลาที่ฝนตกนะคะฝนก็จะตกมาในปริมาณที่มากกว่าปกติบางครั้งก็จะเป็นพายุมาเลยมีพายุมาด้วยฝนตกหนักมากเลยเอ๊ะแล้วถ้าฝนตกหนักมากตกติดต่อกันหลายๆวันเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ
น้ำท่วมครับ
อ่ามีน้ำท่วมแล้วเกิดอะไรขึ้นได้อีกนะจากการที่ฝนตกหนักผิดปกติ เกิดน้ำท่วมเด็กๆเด็กๆตอบว่าอ่าเกิดน้ำท่วมแล้วมีอะไรอีกนะเด็กๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกคะ
ที่ดู
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าจากการที่ฝนนะตกหนักมากกว่าปกติจะเกิดอะไรได้บ้างอ่าเยี่ยมเลยค่ะเหมือนกับที่เด็กๆบอกเลยภาพแรกเลยก็คือจะเกิดน้ำท่วมนั่นเอง ต่อมาเกิดน้ำป่าไหลหลากค่ะน้ำป่าไหลหลากก็เกิดจากการที่ฝนตกหนักมากกว่าปกตินั่นเองและภาพสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นเอ่ยเด็กๆลองเดาดูสิคะ มันคือ
ตั้งลงมาครับ
ดินถล่มนั่นเอ
ก้อนหิน
ง
ตก
อ่าใช่ค่ะเป็นก้อนหินก้อนดินถล่มลงมาที่ถล่มลงมาได้นะคะนั่นก็เกิดจากฝนเนี่ยตกหนักติดต่อกันแล้วมันก็จะเกิดขึ้นในบริเวณที่อยู่ติดกับภูเขาที่สูงนั่นเองค่ะดินก็จะถล่มลงมาหาที่ที่ราบแบบนี้เลยอันตรายมากๆเลยนะคะ
พ่อ พ่อครับ
อ่าต่อมานะคะ ก็จะเกิดฤดูร้อนที่ยาวนานขึ้น อากาศก็จะเป็นยังไงเอ่ยเวลาในช่วงฤดูร้อนที่เด็กๆเรียนรู้มาเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อนค่ะ
อากาศก็จะร้อนอบอ้าวเลยใช่ไหมคะอุณหภูมิสูงขึ้น
ร้อนครับ
นอกจากนี้ก็ยังเกิดไฟป่าลุกลามเกิดจากอากาศที่แห้งแล้งนั่นเอง ไฟป่าก็จะติดขึ้นง่ายมากเลยค่ะเด็กๆและต่อมาเป็นยังไงเอ่ยดินเป็นยังไงบ้างคะจากในภาพที่ลองสังเกตดูมันแห้งแล้งมากๆเลยมันเกิดจากฤดูร้อนที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นมากๆเลยก็จะเกิดความแห้งแล้งนั่นเองค่ะ
แรงครับ
ต่อมา ฤดูหนาวอากาศก็ไม่หนาวเท่ากับในอดีตเอ๊ะพออากาศไม่หนาวแล้วมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะในฤดูหนาว
ทำทำทำให้ทำให้เม ข่าวร้อนค่ะ
ทำให้หมีขาวใช่ไหมคะที่อาศัยอยู่ตามขั้วโลกเนี่ยเขารู้สึกร้อนได้รับผลกระทบมากๆเลยเยี่ยมเลยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังทำให้น้ำแข็งเห็นไหมเอ่ยในภาพนี่คือธารน้ำแข็งแผ่นน้ำแข็งละลายลงไปด้วยค่ะเนื่องจากว่าฤดูหนาวเนี่ยก็ไม่หนาวแล้วก็จะทำให้ธารน้ำแข็งเนี่ยละลายออกมาได้เลย
ขาวร้อน
อ่านอกจากนี้นะคะผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็คือระบบธรรมชาติที่เปลี่ยนแปลงไป จะมีอะไรบ้างนะอ่าภาพแรกเลยภาพนี้เลยเกิดอะไรขึ้นเอ่ย เด็กๆคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
พายุ แรงครับ
ใช่แล้วค่ะพายุในภาพรุนแรงไหมคะเด็กๆคะ
พายุ แรงมากครับ
ใช่เลยค่ะเกิดพายุที่รุนแรงนั่นเองเห็นไหมเอ่ยบ้านเรือนได้รับความเสียหาย นี่เลยค่ะข้าวของสิ่งของต่างๆพัดปลิวเต็มไปหมดเลย ต่อมา ป่าก็ถูกทำลายลงอ่าที่เด็กๆเรียนมา เกิดจากอะไรนะคนตัดต้นไม้ใช่ไหมคะเกิดจากการตัดต้นไม้นั่นเองป่าก็ถูกทำลาย
หมากินมด พ่อมันมีดวง
และนอกจากนี้ ทำให้ธารน้ำแข็งละลายหิมะก็จะถล่มลงมาด้วยค่ะ อ่านอกจากนี้นะคะ ระดับน้ำสูงขึ้นแล้วก็มีความเป็นกรดเกิดจากความแปรปรวน ของอากาศที่เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนนั่นเองทำให้ปะการังถูกกัดเซาะด้วยแล้วก็สูญเสียพื้นที่ทางทะเลหรือว่าทางป่าชายเลนนั่นเองค่ะระบบธรรมชาติสูญเสียเลย นอกจากนี้ก็ยังทำให้กระแสน้ำเนี่ยแปรปรวนและที่สำคัญเลยในภาพนี้อ่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ
พันครับ
ใช่แล้วค่ะเป็นโครงกระดูกหรือว่าเป็นซากสัตว์นั่นเอง
สัตว์ต่างๆสูญพันธุ์ครับ
ใช่แล้วค่ะสัตว์เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากๆเลยเนื่องจากปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงถ้าเขาปรับตัวได้ไม่ทันเขาก็อาจจะเสียชีวิตลงได้ทำให้สัตว์เหล่านั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะสูญพันธุ์นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังทำให้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรลดลง ผลผลิตทางการเกษตรลดลงภาพแรกเลย เป็นภาพอะไรเอ่ย ในเรื่องของการปลูกอะไรนะ ในมือเขาถืออะไรอยู่คะเด็กๆคะ
ค่ะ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 
ใช่แล้วค่ะ ปลูกพืชผัก ภาพต่อมาเป็นภาพอะไรนะ
จับปลาครับ
อ่าเป็นภาพของปลาใช่ไหมคะ นั่นก็คือในเรื่องของ
จับปลาค่ะ
การประมงนั่นเอง สัตว์น้ำ แล้วก็การปศุสัตว์นะคะการเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะซึ่งทำให้
เลี้ยงวัวค่ะ สัตว์ครับ นี้
ผลผลิตทั้งหลายเหล่านี้นะคะ ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากการเกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง
พ่อ
อย่างเช่นในเรื่องของการปลูกผักนะคะ เด็กๆ สภาพอากาศแปรปรวน บางครั้งฝนก็ตกหนัก บางครั้งก็เกิดอากาศที่แห้งแล้ง พืชผักเนี่ยก็อาจจะเน่าเสียได้ หรือสัตว์น้ำหรือว่าสัตว์ต่างๆ ถ้าเขาปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศไม่ได้นะคะ เขาก็อาจจะเกิดการเสียชีวิตนั่นเอง สัตว์น้ำก็จะตายเลยค่ะ ถ้าเขาปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศไม่ทันนั่นเองนะคะ ก็ทำให้จำนวนผลผลิตลดลงนั่นเองค่ะ อ่าต่อมานะจากเกิดภาวะโลกร้อนใช่ไหมคะ ก็จะเกิดโรคเกิดขึ้นด้วยค่ะ ที่เป็นผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อนอ่าโรคนี้เราเรียกว่าโรคอหิวาตกโรคนั่นเอง เป็นโรคติดต่อร้ายแรงเลยนะคะเด็กๆ มันเกิดจากการที่อุณหภูมิสูงขึ้นทำให้เชื้อแบคทีเรียในอาหารเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี ถ้าเราเนี่ยไปรับประทานอาหารที่มีเชื้อแบคทีเรียอยู่นะ เราก็อาจจะเกิดอาการท้องเสียฉับพลันอ่อนแรงเป็นอันตรายต่อร่างกายนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเกิดโรคอะไรหน้าที่เกี่ยวกับยุงเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย
ไข้เลือดออกครับ
ใช่แล้วค่ะ โรคไข้เลือดออกนั่นเองที่มียุงลายเป็นพาหะใช่ไหมคะ ซึ่งโรคนี้นะคะ ระบาดในฤดูฝนนั่นเองค่ะ เห็นไหมเอ่ยว่าภาวะโลกร้อนเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนนำมาซึ่งผลกระทบต่างๆมากมายเลยอ่าเด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่เด็กๆได้เรียนไปเมื่อสักครู่มีอะไรบ้างไหนใครพอจะบอกคุณครูและเพื่อนๆได้บ้างคะมีอะไรบ้างเอ่ย
ต้นไม้ค่ะ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะ แล้วมีอะไรอีกนะทำให้อะไรเอ่ย
ที่ไม่ พายุครับ
เกิดพายุ
ฝนตก
แล้วก็อะไรอีกคะ
น้ำท่วมค่ะ
โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอก่อนนะ
น้ำแข็งละลายครับ
โอเคค่ะอ่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆลองบอกนะคะ ว่าจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าผลกระทบของภาวะโลกร้อนที่ส่งผลต่อเรานะ มันมีอะไรบ้าง โอเคเลยค่ะ ไหนใครจะเป็นคนบอกคุณครูและเพื่อนๆคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปที่เลออนแล้วก็น้ำมนต์นะคะ
ออนครับ
เลออนเชิญได้เลยครับ
น้ำแข็งละลายทำให้เหนือน้ำท่วมครับ
โอ้โห เยี่ยมเลย ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนปรบมือให้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะเลออน
ขอบคุณครับ
ค่ะ ไปที่น้องน้ำมนต์เลยนะ เกิดผลผลกระทบอะไรบ้างคะจากภาวะโลกร้อนคะน้ำมนต์
น้ำท่วมค่ะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้เลย
ค่ะ
น้องเกื้อนะคะ น้องเกื้อเชิญได้เลยค่ะ ทำให้เกิดอะไรคะน้องเกื้อผลกระทบของภาวะโลกร้อนเกิดอะไรขึ้นบ้าง
น้ำท่วม
อ่าน้ำท่วมเกิดจากอะไรนะที่น้ำท่วม
พายุ
พายุฝนตกหนักมากๆนั่นเองยอดเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณนะคะน้องเกื้อ ค่ะ ไปที่แทนคุณนะคะ แทนคุณครับผลกระทบจากภาวะโลกร้อนทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
พายุครับ
ทำให้เกิดพายุสภาพอากาศแปรปรวนนั่นเอง ขอบคุณครับแทนคุณ
ครับด้วยขอบคุณครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ครับ
เป๋าตังสวัสดีค่ะ เป๋าตังคะเกิดผลกระทบอะไรบ้างคะจากการเกิดภาวะโลกร้อน
ไฟไหม้ป่าค่ะ
ไฟไหม้ป่าเยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้เป๋าตังเลย ขอบคุณค่ะ มากิสวัสดีค่ะ เกิดผลกระทบอะไรขึ้นบ้างคะจากการเกิดภาวะโลกร้อน มากิเปิดไมค์ก่อนค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ
จ้า จ้า
สัตว์ต่างๆอาจสูญพันธุ์ตายได้ เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้เลย ขอบคุณค่ะมากี
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมีเด็กๆคนไหนอยากบอกคุณครูและเพื่อนๆเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนอีกไหมคะ ถ้ามีเด็กๆยกมือได้เลยนะ น้องมิ้น น้องมิ้นเชิญได้เลยค่ะ
ต่อต่อ
หนึ่งค่ะ
เกิดผลกระทบอะไรคะน้องมิ้นคะ
เกิดผลกระทบให้ปะการังให้ปะการังเป็นสีขาวค่ะ
โอ้ทำให้ปะการังที่อยู่ใต้น้ำได้รับความเสียหายนั่นเอง เยี่ยมเลยค่ะ น้องมิ้นปรบมือให้เลย ขอบคุณนะคะ
ยาลูก
หนึ่งค่ะ
น้องปุญญา ปุญญาสวัสดีค่ะ ปุญญาลองบอกผลกระทบที่เกิดจากภาวะโลกร้อนให้คุณครูและเพื่อนๆฟังหน่อยนะคะ
โลกค่ะ
มันส่งผลทำให้อะไรนะคะ
เกิดโรค
เกิดโรคค่ะ
โรคอะไรลูกโรคอหิวา
เกิดโรค
ค่ะ
โรคอหิวายอดเยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้ปุญญาเลย ขอบคุณนะคะ
ผมปิดที่ต้องปิดเสียง
เยี่ยมเลยค่ะมีเด็กๆคนไหนอยากบอกคุณครูและเพื่อนๆเกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อนอีกไหมเอ่ย โอเคค่ะ น้องเขื่อนนะคะ น้องเขื่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมจากการเกิดภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบอะไรบ้างครับน้องเขื่อน
น้ำท่วมครับ
ทำให้น้ำท่วมยอดเยี่ยมเลยครับผมขอบคุณครับปรบมือให้เลย น้องยานิน ยานินสวัสดีค่ะ ภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบอะไรบ้างคะยานิน
เปิดแอร์ เปิดแอร์นานเกินไปค่ะ
อ๋อทำให้เราเปิดแอร์นานเกินไปใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในปริมาณที่เยอะแล้วก็นานเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะยานิน
เอาหลุดไปซะแล้ว เอามาหลุดซะแล้ว ดีแล้วที่เรียนยังมีหรอ
ใช่ ค่ะ เพราะว่าอากาศที่ร้อนขึ้นนั่นเองก็ทำให้เราต้องเปิดแอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นพัดลมนั่นเองค่ะ
คิดไม่คิดไม่คิดไม่
พอเราเปิดใช้ปริมาณที่เยอะๆนะคะ
จะ
ก็จะทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหนักขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเหมือนที่เด็กๆเรียนรู้มาเลยว่า ถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าในปริมาณที่เยอะๆ ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเอง โอเคเลยค่ะ มีเด็กๆคนไหนอยากบอกคุณครูและเพื่อนๆอีกไหมคะ เกี่ยวกับผลกระทบของภาวะโลกร้อน โอเคนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาร้องเพลงโลกร้อนทบทวนร่วมกันอีกหนึ่งครั้ง อนุญาตให้เด็กๆเปิดไมค์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวร้องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สองรอบนะคะเด็กๆค่ะ โอเคค่ะ หนึ่ง สอง สาม ร้อน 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 โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า เพราะควันมีพิษที่เราไปจากรถยนต์และโรงงาน อีกทั้งบ้านเรือนจะเปิดแอร์ ตอนนี้โลกแย่แล้วเอ่ย ร้อน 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 โลกเราร้อนขึ้นกว่าเก่า เพราะควันมีพิษที่เราไปจากรถยนต์และโรงงาน อีกทั้งบ้านเรือนก็เปิดแอร์ ตอนนี้โลกแย่แล้วเอ่
เออ
ย ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆเลย วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ของคุณครูพลอยก็หมดเวลาลงแล้ว เดี๋ยวเราให้เด็กๆไปพักดื่มน้ำเข้าห้องน้ำแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มาทำกิจกรรมต่อไปเลยนะคะ เชิญเด็กๆไปพักได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะคุณครูพลอยเด็กๆไปพักได้แล้วนะลูก ใครจะไปห้องน้ำดื่มน้ำดื่มนมพักได้